ท่ามกลางสถานการณ์การแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะก็คงจะต้องจับสัญญาณกันให้ดี และก็ได้เห็นแนวทางออกมาแล้วของคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งที่เตรียมเล็งในการพัฒนาพื้นที่ภูเก็ตนำร่องเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจและการขยายวีซ่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นจังหวัดที่สร้างรายได้สูงสุดเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวนะคะแนวโน้มในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภูเก็ต จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้มากน้อยแค่ไหนติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
ทันทีที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเดินทางลงภูเก็ตเป็นจังหวัดแรก นอกจากแผนเร่งด่วนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในทันทีกับผู้ประกอบการภาคเอกชนจังหวัดภูเก็ต ถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
นะครับ วันนี้เนี่ยเราต้องลืมเรื่องของพรรคการเมืองนะครับ วันนี้ต้องเอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
การประชุมครั้งนี้ยังถูกมองว่านี่เป็นสัญญาณการโอบรับของภาคธุรกิจ
พรรคเพื่อไทยไม่มีสสเลย แม้กระทั่ง
กับนายกรัฐมนตรีที่เป็นนักธุรกิจหรือไม่
โครงการหลายๆอย่างหลายๆหลายๆโครงการนี่ถูกพับไปหรือว่ามีการล่าช้าเกิดขึ้นไปเยอะมาก เพราะวิธีการดูโครงการแต่ละโครงการเนี่ยดูเป็นแบบ project base นะครับดูเรื่องผลตอบแทนของแต่ละโครงการ ซึ่งบางทีอาจจะมีการผลตอบแทนที่ต่ำ หรือช้าต่อการที่จะต้อง payback เพราะนั้นเนี่ยเวลาดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ใหม่ของประเทศ บางโครงการอาจจะมีการขาดทุนหรือไม่กำไร แต่ถ้าเกิดมีการดำเนินการไปแล้วทำให้จังหวัดภูเก็ตโดยรวมดีขึ้น ก่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น เราต้องดูเรื่องของ multiplier effect ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ลงทุนเหล่านั้นลงไป
มุกงามของเมืองไทยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนักท่องเที่ยว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด นอกจากเป็น Tourist Destination ระดับโลก ภูเก็ตยังถือเป็นประตูของประเทศ การเดินทางโดยทางเรือมีเรือสำราญเทียบท่าได้ มีท่าเรือสำคัญ ห้า แห่ง ท่าเรือน้ำลึก หนึ่ง แห่ง ทางอากาศมีสนามบินนานาชาติ หนึ่ง แห่งและอยู่ระหว่างการขยายเฟส สอง กว่า สามสิบ สายการบินสามารถบินตรงเข้ามาได้ ขณะที่ทางบกนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาได้เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นภูเก็ตยังเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่สามารถขยายเส้นทางไปกระบี่ พังงา ระนอง แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่นิยมทั้งทางเรือและทางรถ ย้อนกลับไปในช่วงโควิด สิบเก้า ภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องพื้นที่สีฟ้าการท่องเที่ยว แม้ช่วงโครงการจะมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น แต่ผู้ประกอบการโรงแรมท่องเที่ยวต่างเห็นว่าโครงการนี้ควรมีต่อไป เพราะสามารถสร้างรายได้ให้จังหวัดภูเก็ตในระยะเวลาหนึ่งเดือน จากโครงการนี้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ทำให้คนภูเก็ตกลับมามีงานทำ ทำให้เห็นว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่ไม่สามารถตัดขาดการท่องเที่ยวได้ ภูเก็ตเคยสร้างรายได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาท ส่วนใหญ่เกิดจากนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นรัสเซีย อินเดีย และกลุ่มสแกนดิเนเวีย รวมไปถึงจีน แต่เมื่อนักท่องเที่ยวลดลง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่เคยเป็นกลุ่มหลักเดินทางเข้ามาเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มาตรการต่อไปอาจเป็นการขยายและยกเว้นวีซ่าให้กับบางประเทศ
บางประเทศได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้ว แต่จำนวนวันที่เข้ามาก็ไม่เพียงพอ สามสิบ วัน หรือว่าต้องอาจจะขยายเป็น เก้าสิบ วันหรือเปล่า เพราะหลาย ๆ ประเทศที่มีอากาศหนาวมากในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมีความต้องการที่จะมาอยู่ในประเทศไทยมากกว่า สามสิบ วัน ก็อาจจะต้องขยายเป็น เก้าสิบ วันได้นะครับ พวกนี้ก็เป็น High Spender ซึ่งต้องนำมาคำนึงเหมือนกัน
การลงพื้นที่ครั้งนี้ของนายเศรษฐาเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคนที่นี่ อาจส่งผลแรงบวกต่อภาคธุรกิจ แต่ในมิติการเมือง ภูเก็ตถือเป็นพื้นที่หักปากกาเซียน หลังพรรคก้าวไกลได้รับคะแนนนิยม เอาชนะแบบแลนด์สไลด์ทั่วทั้งเกาะ ภูเก็ตเคยเป็นพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลายมาเป็นพื้นที่ของพลังประชารัฐ และในการเลือกตั้งปีนี้เป็นพื้นที่ของก้าวไกล พื้นที่ที่เพื่อไทยไม่เคยได้รับความนิยม ถูกมองว่าการฟื้นเศรษฐกิจในครั้งนี้จะสามารถฟื้นวิกฤตศรัทธาในพื้นที่ไข่มุกอันดามันได้หรือไม่ นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน